ก็ขอกราบสวัสดีครับ ก็มาพบช่องวิศวะสายเทรดนะครับ ช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี มาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกกับทุกคนเลยครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งก่อนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะ โอเคครับ กดกันแล้วเราไปดูอัปเดตราคาเหรียญกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับเจ้าเหรียญบิตคอยนะครับ ก็เมื่อวานก็ทำ all time high ใหม่ที่ประมาณ 69,000เนาะก็มีการปรับตัวย่อลงมา ค่อนข้างหนักเลยทำให้ออคอยร่วงค่อนข้างหนักตลาดแดงเลยนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะ ก็บิตคอยก็อยู่ที่ประมาณ 64,700 นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณ 4,600 นะครับ BNB อยู่ที่ประมาณ 624 แล้วก็ตอนนี้คือ Solana กับแซง ADA เป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ที่214 แล้วก็ cardano อยู่ที่ 2.11 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดู ข่าวของ Zipmex นะครับ Zipmex นะครับได้การเสริมเก่งโดยมี ทีมบริหาร COO CFO แล้วก็ Country Manager เนี่ยของประเทศไทยแต่งตั้งทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็มีคุณนิโคลัสคาเวกนะครับ แล้วก็มีสกอตซุง แล้วก็มีไตคุณสีหงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับนะครับให้ Zipmex ก้าวไปสู่เอเชียแปซิฟิกหรือว่า เป็นเว็บกระดานเทรดแห่งเอเชียก็เป็นไปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเรารู้จัก Zipmex จริงๆอ่ะ Zipmex ก็มีอยู่ 4 ประเทศนะครับ ก็มีถ้าผมจำไม่ผิดไทย สิงคโปร์ อินโด แล้วก็ อันนี้อีกประเทศที่ผมไม่แน่ใจนะลองไปหามาให้ครับ แต่มีประมาณ 4 ประเทศนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นออสเตรเลียมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็อย่าง Zipmex นะครับ ก็มีการระดมทุนอะไรต่างๆเนาะก็มีกรุงศรีฟินโนเวทเนี่ยก็ได้ระดมทุนกับ Zipmex กันนะครับ อย่างที่รู้แล้วตอนนี้ก็มีธนาคาร SCB ใช่ไหมก็ ไปหุ้นกับ Bitkub นะครับ แล้วก็มีกรุงศรีก็ได้เป็น partner กับ Zipmex เหมือนกันนะครับณปัจจุบันเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ไปข่าวที่2ครับสำหรับเจ้าข่าวที่2ครับเป็นข่าวของ Good Find ประกาศระดมทุนกว่า 200 ล้านบาทนะครับ ในการ เชื่อมต่อ NFT สู่โลก Metaverse นะครับก็ผมต้องบอกเลยเราปฏิเสธกันไม่ได้ครับในปัจจุบันนะอย่างที่ผมบอกย้ำมาเสมอโลก NFT กำลังมานะครับ ทั้ง Facebook อะไรต่างๆ ก็อาจจะรองรับ Metaverse ในอนาคตนั่นเองนะครับมันก็ใครที่เข้ามาก่อนก็มีสิทธิ์ทำกำไรได้สูง ก่อนนะสำหรับโลก NFT หรือ Metaverse หรือว่า GameFi นั่นเองนะครับ ก็ Goodfire อย่างที่ผมบอกเมื่อวานก็เหมือนจะเป็น partner กับ หลายๆอย่างเลยเห็นปะมีทั้ง Coin 98มีทั้ง Dapper มีทั้ง Coinbase อะไรเงี้ยครับ โอเคครับไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้าข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของ Cosmos นะ Cosmos จะมีการอีเวนต์นะครับในการประชุมซึ่ง มีชื่อการประชุมว่ามันเป็น Hackathon นั่นเองOpening Ceremony นั่นเองนะครับโดยจะประชุมเวลา 9 am ถึง 6 pm นะครับ GMT ก็บวก 7 เข้าไป9บวก7ก็16นะครับประมาณ4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็นถึงประมาณ4โมงเย็นก็ถึงประมาณเอานี้บวก7บวก7 13ก็ประมาณดึกๆครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะแต่เอาบวก7เข้าไปก็เริ่มประชุมตั้งแต่4โมงเย็นนี้มารอติดตามครับว่า หลังจากที่ประชุมอีเวนต์จะมีโปรเจกต์มีอะไรสนใจสำหรับเจ้าเหรียญอะตอมหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่เป็นเชื่อมโยงนะครับระหว่าง The Graph กับอะตอมนะครับ ไอ้ The Graph เนี่ยครับเขาได้บอกว่าได้พัฒนาระบบนิเวศนะครับโดยการมีประชุมหรือการเป็น partner กับ อะตอมที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เห็นเนาะถ้าผมพูดนะครับเมื่อวานก็ เจ้า The Graph ก็เป็น partner กับ Solana นะครับมีการประชุมร่วมกับ Solana วันนี้ก็มีการ เพิ่มระบบนิเวศนะครับร่วมกับอะตอมนั่นเองนะครับไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับข่าวต่อไปก็ไม่พูดไม่ได้เลยก็เป็นข่าวสำหรับเหรียญ Terra นะครับ Terra หรือว่าเหรียญ Luna นั่นเองนะครับเตรียมเผาเหรียญกว่า89ล้านยู Luna นั่นเองนะครับ ก็คิดดูครับถ้ามีการเผาเหรียญขึ้นมาก็อาจจะทำให้มูลค่าของ Luna นะครับ พุ่งไปได้สูงอีกนะครับ โดยเขาบอกว่าชุมชนหรือว่าของ Terra เนี่ย โหวตให้มีการเผาเหรียญถึง89ล้าน Luna มูลค่ากว่า 4.5 พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าหาก Luna เผาเหรียญปั๊บโอ้โหจะทำให้ราคาเหรียญนี้ก็พุ่งไปเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะจำนวนเหรียญมันลดน้อยลงจากความต้องการมันมีเท่าเดิมหรือมากขึ้นก็ทำให้ราคาเหรียญ มันเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันนะครับผมทีนี้ผมจะให้ทุกคนมา ไปดูข่าวไปดูเหรียญไปดู กราฟ Luna สักหน่อยเนาะ เราก็เห็นได้ว่าเห็นไหมเมื่อวาน เนื่องจากบิตคอยน์เจอแรงเทขายเนาะแล้วก็เหรียญทุกเหรียญเนี่ยร่วงหมดนะครับเหรียญทุกเหรียญย้ำครับร่วงหมดทุกเหรียญนะครับ Luna ก็เมื่อวาน ร่วงมาแตะโอ้44เหรียญทุกคนก็ตกใจอาจจะเทขายตรงนี้แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เทขายเด็ดขาดเพราะผมรู้ว่า Luna ยังโตได้อีกไกลนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนาะมันร่วงมาแตะมันก็ rebound ขึ้นอย่างเร็วแล้วมันก็ไปยืนบนเส้น EMA EMA 100ได้แล้วมันลงมาแตะเส้น EMA 200ไม่ผ่านก็เด้งขึ้นไป ยืนเหนือเส้นEMA 100แล้วก็กำลังจะ ขึ้นไปนะครับเนื่องด้วยข่าวอะไรต่างๆ แล้วก็ถ้ามันเผาเหรียญจริงมันจะทำให้เหรียญลูน่าเนี่ยเติบโตไปได้ไกลนะครับ ส่วนตัวผมมองนะปลายปีนี้นะครับ ปลายปีนี้นะครับ ผมมองไว้ที่ประมาณเนี้ย ประมาณ ถ้าเลขกลมๆก็เกือบ 80นะครับ แต่ประมาณ70 ผมก็โอเคแล้วครับสำหรับเจ้าเหรียญลูน่าเนาะ261.8 หรือว่า361.8 นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นแผนงานนะครับ ลูน่าอาจจะมีการ list เหรียญใหม่ขึ้นอาจจะนะตอนนี้ยังไม่ list นะครับ นี่ก็เป็น roadmap นะครับสำหรับTerra Name Service นะครับจำที่ผมพูดเมื่อวานได้ไหมถ้าคุณยังไม่จำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูเมื่อวานนะข่าวที่ENS หรือ Ethereum Name Service ที่ผมพูดพร้อมกับเหรียญ Man City นั่นแหละ อันนี้ก็จะมีการ มีเหรียญที่ชื่อว่า TNS หรือว่า Terra Name Service ในอนาคตนะครับ ถามว่าอันนี้มันคืออะไรก็ตรงตัวเลยครับ เป็น Name Service คุณสามารถสร้างชื่อของคุณนะครับ ได้เลยอัตโนมัติโดยชื่อของคุณนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า มี ขออภัยนะครับ นี่ดูนี้ นะครับโอเคนี่คือตัวอย่างการสร้างชื่อเนาะสร้าง address ใช่ไหม ของเจ้า Terra Name Service นะครับ จะมี .ust ด้านหลังครับ UST ก็เป็นเหรียญstable coin หรือว่าเป็น U เปรียบเสมือนเงินดอลลาร์ของ Terra นั่นเองนะครับ คือเป็นเหรียญ Terra UST นะครับ ก็สามารถสร้างชื่อและสามารถโอนถ่ายผ่านชื่อนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่อัปเดตมาพอสมควรนะครับ ก็ถ้าเหรียญนี้เอามาเข้าอะไรผมจะเอามาอธิบายที่หลังนะครับ ทีนี้ผมไปดูต่อไปหน่อยนะครับ ก็ความร้อนแรงเนาะระหว่างไอเหรียญเจ้า Manchester City Token นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะผมจะมาอ่านนะ supply chain อะไรต่างๆนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเหรียญ Manchester City นะครับ Manchester City ก็เป็นโทเค็นของสโมสรฟุตบอลนะครับ ก็เป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันเนาะที่ผมจะให้ทุกคนดูก็คือ supply ทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะว่า total supply ตรงนี้ มันมีประมาณ 20 ล้านเหรียญแต่มันมีหมุนเวียนอยู่ในตลาดณตลาดตอนนี้นะมีแค่ 3.7 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ มีการนำเป็น launchpool นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ครับ จะหมดเวลานะครับสำหรับเจ้า Binance Launchpool สามารถ launchpool ได้นะครับที่ Binance เนาะที่ประมาณอีก290,000 เหรียญแล้วกันครับคิดเป็น 1.45%เนาะ ก็มีการ ชนิดโทเค็นเนี่ยมัน มี 2 อย่างคือมีการ launch บน BEP 20 แล้วก็ CHZ Chain หรือว่า CHZ Chain นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลให้เจ้า CHZ นะครับ ก็ราคาเมื่อวาน CHZ ก็ ปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับ เนื่องจากสามารถนำ CHZ เนี่ยไป launchpool ได้ ผมเปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน สำหรับเจ้า CHZ นะครับ โอเคครับ ผมไปที่ Launchpool นะ อยู่ใน Launchpad เนี่ยครับ นี่ครับ คุณเหลือเวลาอีกประมาณ 29 วันนะครับ คุณสามารถนำ เหรียญ CHZ นะครับ เหรียญ BUSD นะครับ แล้วก็เหรียญBNB นะครับ ไป launch pool เพื่อรับเหรียญCity หรือว่าเหรียญของ ManchesterCityFanToken ออกมานั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆขั้นตอนทุกคนก็ลองไปคลิกแล้วก็ไป stake เอานะครับ โดยใช้ 3 เหรียญนี้เนาะก็ส่งผลให้ CHZ ก็มีได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะครับสำหรับเจ้า CHZ นะครับ ไปดูข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ทาง COTI นะครับได้ประกาศร่วมมือกับ ADA นะครับถ้าใครรู้แล้วก็ COTI ก็ run บน ADA นั่นเองครับ โดยมีกองทุนเพิ่มขึ้นมากว่า 1B หรือ 1 ถ้าผมจำไม่ผิด1 billion 1,000 ล้านเลยนะครับ มีกองทุนร่วมกับกองทุน 1,000 ล้านนะครับ ของกองทุนนี้มีชื่อว่า Catalyst นั่นเองนะครับ Catalyst นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้า COTI แล้วก็เจ้า Cardano นั่นเองนะครับที่มีการระดมทุน ค่อนข้างสูงนะครับ โดยในเนื้อหาเขาก็กล่าวประมาณว่าเนี่ย Cardano เซอร์ Cardano Catalyst เนี่ยคือ Catalyst ขออ่านผิดนะถูกขออภัยนะครับ Catalyst เนี่ย มีการระดมทุนกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ที่รวบรวมคะแนนเสียงในการเพิ่มระบบนิเวศให้ทั้งกับ ADA แล้วก็ COTI นั่นเองนะครับ สามารถ นำเหรียญต่างๆ ก็เป็น เขาบอกว่าเป็นการเปิดกองทุนที่ชื่อว่า Catalyst Native Fund นั่นเองนะครับ ก็มารอติดตามกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาข้างใน ทุกคนก็สามารถไปเปิดอ่านได้นะครับ ก็ ผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้า COTI แล้วก็ Cardano นะครับ ก็มารอติดตาม กันในอนาคตครับว่าโปรเจกต์ใหม่สำหรับ Cardano จะทำให้ Cardano พุ่งไป4เหรียญตามที่พี่นิกเขาได้พูดไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมก็ ข่าววันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ช่วยช่วยกันหน่อยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตต่างๆครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ